จากการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ทำให้นครศรีธรรมราชเป็นเมืองรองที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆของประเทศ รัฐบาลจึงเห็นชอบอนุมัติโครงการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ ให้แก่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช ซึ่งเริ่มก่อสร้างเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ด้วยงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท เพื่อพัฒนาระบบการคมนาคมขนส่งลดความแออัดของท่าอากาศยานเดิม ที่มีผู้โดยสารมาใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาล เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว พัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ และรองรับการเป็นท่าอากาศยานนานาชาติ
ผมว่าประโยชน์ที่จะเกิดกับจังหวัดโดยตรงนี้ก็จะมีสามส่วน ส่วนแรกก็คือในส่วนของที่เป็นพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งไปทำธุรกิจที่กรุงเทพหรือลูกหลานไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ จะสะดวกเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนที่สองก็คือนักลงทุน นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นจังหวัดที่น่าลงทุน เพราะฉะนั้นนักลงทุนต่างๆ ก็จะได้เดินทางได้โดยสะดวกมากขึ้น ส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นส่วนที่สร้างรายได้ให้กับเรามากที่สุดก็คือนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ซึ่งตอนนี้มีหลายประเทศนะครับสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐประชาชนจีนนะครับ ประเทศญี่ปุ่นครับ ตอนนี้สามประเทศครับที่สนใจที่จะมีเครื่องบินเช่าเหมาลำนำนักเรียนมาลงที่นครศรีธรรมราชครับ
สำหรับอาคารผู้โดยสารที่ก่อสร้างขึ้นใหม่เป็นอาคารสูงสองชั้นติดกับอาคารผู้โดยสารหลังเดิม แบ่งโซนผู้โดยสารในประเทศและต่างประเทศ มีหลุมจอดประชิดอาคารสี่หลุม สะพานเทียบเครื่องบินหรืองวงช้างสองจุด สายพานรับกระเป๋าสามสาย มีการเพิ่มความยาวของเส้นทางหรือรันเวย์จาก สองพันหนึ่งร้อย เมตร เป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมตร นอกจากนี้ด้านหน้าอาคารใหม่มีการสร้างพื้นที่จอดรถเพิ่มขึ้น สามารถจอดรถได้ถึง หนึ่งพัน คัน ทั้งนี้เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดใช้อย่างเป็นทางการ จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย คนต่อชั่วโมง หรือ สี่ล้านหกแสน คนต่อปี จากเดิมรองรับผู้โดยสารได้เพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสน คนเท่านั้น
ตอนนี้ความคืบหน้าก็ไปที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ งานก่อสร้างนะคะ จากเดิมที่เรารองรับผู้โดยสารได้ หนึ่งจุดสองเก้า ล้านคนต่อปี ก็สามารถจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่ ล้านคนต่อปี จะเป็นในส่วนของลานจอดรถ แล้วก็ถนนที่ว่ายังไม่เรียบร้อยค่ะ จะเป็น แล้วก็เก็บรายละเอียดภายใน อีกเล็กน้อยค่ะ ค่ะ คาดว่าประมาณพฤษภาคมน่าจะแล้วเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วถ้าจะกำหนดไว้ใช้เมื่อไหร่ก็อยู่ที่ทางกรมท่าอากาศยานก็จะกำหนดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเวลาการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชหลังใหม่จะล่าช้าไปกว่าเวลาที่กำหนดเดิมเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่และสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ปัจจุบันการก่อสร้างคืบหน้ามากกว่าร้อยละเก้าสิบแปดเหลือเพียงการก่อสร้างลานจอดรถและการเก็บรายละเอียดภายในซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ พรพวิทย์แสงพิทักษ์ถ่ายภาพสุดา รำพินิจ NBT South รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช